แอปเดียวท่าทางเนี่ย
เอ๋ชอบเอ็กชอบเอ็กนี้ใช่ไหมอ๋อ เมเอาเปลี่ยนนะกิ๊กขุน่ารักหน่อยน่ารักกันหน่อย เอาน่ารักกันหน่อย เ
เกียวตามไฟ
ปรี้ยวเปรี้ยว
เจ๊เกียวตาไฟ
เออนั่นไปคนละตัว
นะ อันนี้แบตหมดแน่ เปลี่ยนเครื่อง
อันนี้อะไรนะ
แบตหมด
เอาใส่หน้าใส่หน้าด้วย
ดูแต่ละคน
เออแจ๋วแจ๋วแจ๋วเอาเลยพวกเราเล่นกันเลยใส่หน้าด้วยอ้อนใส่หน้าสิจะได้เหมือนไง
ทำไมเนี่ย
ไม่ต้องโยกนะอย่าอยู่กับที่ถ้าอยู่กับที่แล้วภาพมันไม่ขึ้นไงต้องโยกหน้าโยกตาโยกหน้าโยกตา
อ่ะสแกนด้านนะแก
เป็นไง เออเข้าท่าไหมเข้าท่าไหม
อันนี้เขาท่า
ไปเปลี่ยนบ้าง
เหมือนในนี้เลยนะเหมือนคนขัดเหมือนคนแบบว่าเด็กๆไม่มีอะไรเล่นอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้น่าเกลียด น่าเกลียดมากเลย
ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเอานี้ไหมอันนี้น่ารักดีไหมพยักหน้าพยักหน้าต้องพยักหน้า เออเออ หรือไม่เอาเปลี่ยนอีก
โอ้โห
นี่คืออะไร
เปลี่ยนเอาอะไรดีอะ
ไม่
เอียงหัว ใช่เอียงหัวค่ะอันนี้
ไหนอะ ที่ไหนอะ
นี่ไง
อันนั้นแบตจะหมด
เอียงหัวเนี่ยแล้วมันจะมาเกาะหัวเรา
โอ้ย
อะไรเนี่ย
เออเออไม่เอานะเบื่อเบื่อใช่ไหม
อาก้าถึงแล้วเหรอ
ตามใจนะพิมพ์หน่อยเอาตัวนี้นะ
ยัง ข้าว พี่เอ ข้าวหมู แล้วก็เอาข้าวพริกแกงหมูกรอบ ไข่ดาวข้าวคลุกเลย
โอ้โห น่ากิน ไม่ได้ออกอะไรเลย นี่อันนี้ตัวเนี่ย
แม่นะ นี่ไงเออน้องพิมพ์มันชอบไงเอฟเฟกต์นี้เอาเนี่ย
เอาไปวางไว้ไหน
เฮ้ยเจ๊เกียวกับการใส่เสื้อคล้ายๆกันเลยสีวันนี้
เปลี่ยน จริงเหรอ
เลยอ่ะ
สีเขียวนะเออเฮ้ย
ทำไมเหมือนกัน
สีป่า <laughs>
ทำไมเหมือนกันเลยอ่ะ
เอาไม่รู้ดิ
เราใจตรงกันอ่ะ
เออใช่ไหม
เราใจตรงกัน
อ่ะจุ๊บหน่อย แต่ตรงกันนะ อ่ะ
นะ
ส่งจุ๊บ จุ๊บสีส้มจุ๊บสีชมพูมีทุกสี
เพราะปากม่วง ปากส้ม
เออสีส้มสวย
แต่ไม่เอาอยู่สีเดียวคือสีสุวรรณจันไร
โอ้ย
สีส้มอ่ะสีส้ม ส้ม
มีไอ้นี่นะเพจไอ้ อีซี่ยุคนมั้ง เขาพูดขึ้นมาไงถ้ารวมหัวกันร้องอะทั่วประเทศไอ้พวกนักร้องเนี่ยมันก็มีจุกบ้างเหมือนกันนะ เขาแค่พูดขึ้นมานะแต่เจ๊ว่านะมันต้องมีคนทำแน่ นะ เหนือจดใต้นะร่วมกันร้องเลย3 คนเนี่ย
สีส้มสวย
อ๋อ
ข้อสำคัญมันอยู่ที่กกต.กกต.เนี่ยเป็นน้ำดีหรือเปล่า เป็นน้ำดีในอดีตหรือเปล่าหรือ มันเป็นน้ำดีในยุคคสช.นี่เนี่ยต้องไอ้นี่ระวังนะถึงแม้ศาลรัฐธรรมนูญก็เช่นกัน หาความศักดิ์สิทธิ์มีไหม ยากมาก
ราคา
ประชาชนแทบจะไม่ค่อยเชื่อแล้ว
ไฟมันเอียง
ดูก่อน
เดี๋ยวไม่ balance น้ำหนักไม่ balance อีกแล้ว
สีส้ม
หิวข้าวเว้ยเฮ้ย
สีส้ม <laughs>
ใจตรงกัน ฝนมามืดเลยนะ
เมื่อเธอและฉันเราต่างเป็นเพื่อนกัน ส่วนตัวเรานั้นเราเข้ากันได้ดีรู้ใจกันและกันความผูกพันล้นปลีเยื่อใยและไมตรี แต่จู่ๆเราสองต้องจากกันเหินห่างตอนนั้นนั้นครั้งจึงเจอกันสักทีพบเจอกันเมื่อใดความสุขใจล้นปรี พูดคุยกันทั้งวัน
อะโด
และวันหนึ่งเธอมาเจอหน้ากันเธอนั้นสิมีคู่ขวัญเป็นโลกเฝ้าครไม่ห่างโว้โว้โว้ใจแสนจะปวดร้าวทนปืนยิ้มให้กับเขากลบเกลื่อนรอยเศร้าหมอง เพิ่งจะรู้ว่ารักมันก็สายแล้วนั่น คงไม่มีวันได้สุขเต็มสมปองปวดดำน้ำเลยนะคะ ขาดวีซิงไม่ได้เลยค่ะ
วิดีโอ
เนื้อหาย ขาดวีซิงไม่ได้นะคะ ถ้าจะร้องเพลงเนี่ย
ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
อ่ะร้องคนละเพลง ไหนเข้าไปในวีซิงแล้วต้องร้องคนละ